ไม่รู้เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับช่องน้องออมสองเจ็ดแปดเก้านะคะวันนี้
มันคือรูปประคำเปล่า
เป็นเชือกอะเป็นเชือกแล้วก็ลูกลูกกระดิ่งอะ
เออเอ้ยไม่ใช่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 
ค่ะ
เฮ้ยทำไงดีทำไงดี
แล้วก็จะไปตามหานะคะ
ไหนไหน
กดไลค์
เฮ้ยหาไม่เจอ
ไลค์
ไหนวะ
และดูด้วยนะคะถ้า
ไหนอะไหนอะนะ
เอ้า
ไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
ตามหาในแชทนะคะ เริ่มค่ะ อันนี้น่าจะมีนะคะอิโมจิที่มันผูกกับกระดิ่งอะค่ะ อันนี้ มันน่าจะมีนะคะ เมื่อกี้พี่เห็นแวบๆค่ะ นี่นี่ไงเจอแล้วค่ะ มีนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้ว ถ้าใครอยากให้ตามหาอีโมจิอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ วันนี้ลาไปกินยิงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆนะคะ